พ่อรวยสอนลูก หลายๆคนน่าจะรู้จักคุณคิโยซากินะคะ ผู้เขียนในหนังสือการเงินชื่อดังอย่างพ่อรวยสอนลูก เขาบอกว่าพ่อที่แท้จริงของเขานั้นมีความคิดแบบพ่อจน ส่วนพ่อของเพื่อนสนิทเขามีความคิดแบบพ่อรวยค่ะ ซึ่งเริ่มต้นด้วยเงินเพียงน้อยนิดแต่สามารถกลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดของฮาวายได้เลย โดยการที่เขาได้คลุกคลีกับพ่อทั้งสองท่าน คุณคิโยซากินะคะ ก็ได้เรียนรู้คำว่า คำพูดของพ่อทั้งสองแตกต่างกันนะคะ เราลองมาดูกันว่าถ้าอยากจะมีทัศนคติแบบคนรวยต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วความคิดแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยง อ่ะ พ่อจนบอกว่าฉันไม่มีวันรวยได้หรอก พ่อรวยบอกว่าฉันเป็นคนรวย แม้ว่าพ่อรวยของคุณคิโยซากิจะเจอภาวะล้มละลาย เขาก็ยังเรียกตัวเองว่าคนรวย ความแตกต่างระหว่างการล้มละลายกับความจนก็คือ การล้มละลายน่ะมันแค่ชั่วคราว แต่ความจนน่ะคือตลอดไป พ่อจนบอกว่าฉันซื้อมันไม่ได้หรอก พ่อรวยกลับบอกว่าฉันจะซื้อมันได้อย่างไร ประโยคของพ่อจนนั้นเป็นเพียงประโยคบอกเล่าที่ชวนให้ท้อถอยเสียเหลือเกิน แค่พูดคำนี้สมองก็ไม่ทำงานต่อแล้ว ส่วนประโยคของพ่อรวยนั้นเป็นคำถามที่กระตุ้นสมองให้คิดว่าวิธีสร้างเงินเพื่อหาซื้อสิ่งนั้นๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขาช็อปอย่าเพิ่งเฮไป นี่ไม่ได้หมายความว่าเราควรที่จะซื้อทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ แต่ประเด็นอยู่ที่การฝึกสมองให้คิดหาคำตอบเรื่อยๆต่างหาก ว่าจะหาทางสร้างเงินอย่างไร ไม่แน่ว่าพอเราได้เงินนั้นมาแล้ว เราอาจจะไม่ได้อยากได้ของชิ้นนั้นแล้วก็ได้ค่ะ พ่อจนบอกว่าบ้านของฉันคือสินทรัพย์ แต่พ่อรวยกลับบอกว่าบ้านของฉันคือหนี้สิน หลายคนยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สินค่ะ ให้เราอธิบายง่ายๆละกัน สมมุติเราตกงานวันนี้ สินทรัพย์คือสิ่งที่จะยังทำเงินให้เราได้ แต่ส่วนหนี้สินนะคะ จะดึงเงินออกจากเราในกรณีของบ้านค่ะ ซึ่งตัวอย่างข้างต้นนั้นเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูง แต่กลับไม่ค่อยเพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปสักเท่าไรนัก แถมเราอาจต้องจ่ายดอกเบี้ยกู้บ้านเรื่อยๆด้วยนะคะ จึงทำให้บ้านกลายเป็นหนี้สินอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่แต่แต่ไม่ได้จะบอกว่าไม่ให้ซื้อบ้านนะ ถ้าซื้อด้วยความจำเป็นมันเป็นเรื่องที่โอเคเลยค่ะ จุดสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าสินทรัพย์และหนี้สินต่างกันอย่างไร พ่อจนบอกว่าเรียนให้หนักเข้าไว้จะได้ทำงานในบริษัทดีๆ ส่วนพ่อรวยนั้นบอกว่าเรียนให้หนักเข้าไว้จะได้สามารถเป็นเจ้าของบริษัทดีๆได้ เหล่าคนรวยมักไม่กลัวที่จะคิดการใหญ่ค่ะ พวกเขาจะตั้งความหวังไว้สูงๆ และคาดหวังว่าจะทำเงินได้เยอะๆ ในขณะที่คนธรรมดาทั่วไปคาดหวังว่าพวกเขาจะต้องลำบากและไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก พ่อจนบอกว่าเรื่องเงินทองอย่าไปเสี่ยง ส่วนพ่อรวยบอกว่าจงเรียนรู้วิธีบริหารความเสี่ยง มีหลายคนที่กลัวความเสี่ยงค่ะ จึงเก็บเงินไว้กับตัวเอง นั่นเพราะเขาอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆความเสี่ยงนั้นสามารถบริหารจัดการกันได้ คนรวยส่วนใหญ่ลงทุนลงเล่นเกมการเงินก็เพื่อเอาชนะ ซึ่งพวกเขาต้องมีความกล้าได้กล้าเสียระดับหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็สามารถรับความไม่แน่ไม่นอนได้นะคะ นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้แค่หลับหูหลับตาก้าวเข้าไปสู่สนามรบแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย แบบนั้นอันตรายค่ะ พวกเขาต้องกล้าที่จะรับความเสี่ยงแบบชาญฉลาด ซึ่งต้องใช้ประสบการณ์และความรู้ระดับหนึ่งดัง ดังนั้นเพื่อที่จะให้ได้ประสบการณ์และความรู้มากขึ้น เราก็ต้องลอง ลอง ลองผิดลองถูกนะคะ และเรียนรู้ทุกครั้งเมื่อสำเร็จหรือล้มเหลว สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้เราได้นะคะ และทำให้เราเข้าใจความเสี่ยงมากขึ้น พ่อจนบอกว่า ฉันไม่สนใจเรื่องเงินหรอก พ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจ พวกเราส่วนใหญ่มักถูกสอนให้เรียนดีๆ หางานดีๆทำ และจงพอใจในชีวิตที่เรามีอยู่เสีย จะว่าเป็นความคิดที่ดีมันก็ดีนะคะ ทำให้เราไม่โลภอยากได้อะไรเกินตัวเกินไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะปิดกั้นศักยภาพบางอย่างของเราที่อาจจะเติบโตได้อีกเนาะ ในทางตรงกันข้าม คนรวยจะคิดถึงเรื่องเงินแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ และมองเงินว่าเป็นเครื่องมือที่มีอำนาจ ซึ่งสามารถนำมาซึ่งตัวเลือกและโอกาสต่างๆได้ พูดง่ายๆค่ะ คือไม่ว่าเงินจะถูกมองไม่ดีอย่างไร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเงินเยอะๆ ก็ถือเป็นแต้มต่อให้ชีวิตจริงๆนะคะ พ่อจนบอกว่าฉันทำงานเพื่อเงิน ส่วนพ่อรวยบอกว่าเงินทำงานให้ฉัน ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนธรรมดา อย่างหนึ่งก็คือ วิธีที่พวกเขาได้รับเงิน คนธรรมดาส่วนใหญ่ก็ทำงานแลกเวลาหาเงินกันไป เงินเดือนออกทีก็ชาบูบ้าง ซูชิอร่อยอร่อยบ้าง วิธีนี้แม้จะการันตีว่าได้เงินแน่นอน แต่ถ้ามัวแต่ทำงานแบบนี้อย่างเดียว โดยไม่หาทางให้เงินงอกเงยทางอื่นเลย ก็อาจจะทำให้เงินไม่พอในอนาคต และมีความเสี่ยง หากเกิดกรณีตกงาน อีกในขณะที่คนรวยนั้น ส่วนใหญ่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำงานแบบมีค่าคอมมิชชั่น หรือเลือกลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ หลายคนอาจจะบ่นว่า โห มีเงินแค่นี้ จะให้มันทำอะไรได้ ไม่พอหรอก ซึ่งเราก็ปฏิเสธ แต่ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเลือกทางเดียว เราสามารถทำงานไปด้วย และให้เงินทำงานแทนเราไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ผ่านการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ อย่างเช่นการลงลงหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือการสร้างธุรกิจเล็กๆ ที่พอจะสร้างกำไรให้เราได้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ